ย ออก ดำออกอ่ะ มา3คนด้านบนเวทีเลย3คนด้านบนเวที เพชรบุรี สมุทรสงคราม และหนองคาย เราจะมาโอน้อยออกกัน และเหลือ2คนไว้เป่ายิงฉุบ โอน้อยอ่ะพวกเราพร้อมแล้ว โอน้อยออก สองคนสุดท้ายเป็นหนองคายกับสมุทรสงคราม พร้อมไหม ถ้าเกิดพร้อมแล้วเป่า โอเค มีการต้องเปลี่ยนสัญญาณด้วยเพื่อนๆก็ลุ้นกัน1 2 3และผู้ที่รับรางวัลหนองคาย ยินดีด้วยนะครับ โอ้โห เอ็นดู ขอบคุณพี่โอ๊ตด้วยนะครับพี่โอ๊ตบอกว่าน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้รับ